สวัสดีครับแป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนบุรีครับ ตัวนี้เป็น Airbus นะครับเดินตามแท็กยางนะครับ เป็นแท็กนะครับ สภาพสวยครับ สวยครับจากญี่ปุ่นครับคันนี้นี่ถือว่าสวยมากสีเดิมนะครับมีไม่ได้ล้างไม่ทำสีทั้งสิ้นนะครับญี่ปุ่นยังอยู่ไงอย่างนั้นครับ เครื่องยนต์จะมีสองตัวนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังตามไฟฟ้าทั้งคู่ครับ เราตรงนี้ครับเราสามารถใส่เป็นเบาะนั่งได้ครับนี่เป็นเบาะนั่งถ้าลูกค้าเอาก็เดี๋ยวเราใส่เป็นเบาะนั่งให้ได้ นะครับ เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังสองเกียร์ครับ ตรงนี้ก็เป็นเดินแล้วก็ฉีดพ่นได้ครับ ใส่หัวฉีดพ่นได้นะครับ ครับหรือจะให้ออกเป็นแอร์บัสก็ได้ครับเป็นพัดลมนะครับหน้านี้เป็นพัดลม ครับคันนี้สวยครับเครื่องยนต์ยังมีสองตัวครับ ครับ ครับเครื่องยนต์สองตัวมิตซูบิชิ ครับนี่ถังน้ำมันอันนี้ถังน้ำครับสี่ร้อยลิตรครับ ถังขนาดสี่ร้อยลิตร โอ้โหครับแน่นครับไม่เคยถอดเลยครับ มีใบกวนน้ำยาครบ ครับอ่ะติดเครื่องให้ดูครับ มันจะมีสองตัวครับอันนี้สตาร์ทเครื่องอันนี้สตาร์ทใบพัดนะครับ แยกกัน เดินหน้าช้าครับ อันนี้ ครับ แรงมากครับ พ่นนี่กระจุยเลยครับดูครับ พอดีมันย้อนแสงกันครับเนี่ยครับ เนี่ยครับหยดติ๊ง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 ครับเข้าทุกอนูครับ พวกนี้ นะครับถ้าชอบก็ทักมานะครับ สำหรับ Airbus Track คันนี้ครับลุยได้ทุกพื้นที่ครับหรือเราจะไม่ใช้เป็นพัดลมก็ได้แล้วก็ ต่อสายฉีดได้นะครับนี่ ต่อสายฉีดนั่งขับตรงนี้ครับหรือจะเดินตามก็ยืนแล้วก็สายฉีดได้เลยนะครับต่อสายออกมาครับได้บรรจุได้สี่ร้อยลิตรมาลูยาม่า ครับสนใจก็ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า สามครับแป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนครับ